ให้ประเทศไทยเดินหน้าว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะคุยในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงฝากฝั่งของตัวสวเอง แล้วก็ทางฝากฝั่งของท่าทีของพรรคอื่นๆ
ค่ะ
ตอนนี้น้องโยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าไปถามกับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรที่เป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย
อืม ค่ะ
มีความคิดเห็นมาด้วย
ค่ะ ซึ่งเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
สามร้อยสิบ เสียงกับ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเนี่ย บางท่านก็มองว่า สามร้อยสิบ เสียงก็พอ บางท่านก็ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ทางด้านของคุณสมชัยศรีสุทธิยากร สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยนะคะ เขาก็ออกมาบอกในมุมมองหนึ่ง ออกมาเตือนว่าอย่ากดดันให้พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง เพราะว่าการหาเสียงเพิ่มเนี่ยดูแล้วไม่ยาก
อืม
หลายพรรคเนี่ยก็อยากจะมาร่วมรัฐบาล แต่กลัวว่าจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภา ขณะเดียวกันก็เตือนไปยังก้าวไกลด้วยนะคะ ว่าก็ต้องมีการรู้จุดรุกจุดถอย รู้จักผ่อนนโยบายสุดโต่งที่ตนเองนำเสนอออกมาค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของนายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยก็ได้โพสต์ข้อความนะคะ เรื่องของการอยากกดดันให้ตั้งรัฐบาลด้วยเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงโดยเห็นว่ารัฐบาล สามร้อยสิบ เสียง ฝ่ายค้านอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เสียงเนี่ยเป็นตัวเลขที่เหมาะสม รัฐบาลมีเสถียรภาพมั่นคง และมีแนวนโยบายไปในทิศทางเดียวกันที่จะผลักดันในการเปลี่ยนแปลงฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเนี่ยมีเสียงพอควรที่จะกำกับตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากสวเล่นเกมกันว่าอ่ะงดออกเสียง แรงกดดันเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การหาเสียงในสภาเพิ่ม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่าทั้งภูมิใจไทย พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา รอสัญญาณเท่านั้นค่ะ ทุกพรรคพร้อมหมด พร้อมเข้าร่วมรัฐบาลทันที การที่รัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าผลที่ตามมาคุณสมชัยมองแบบนี้ค่ะ ว่ามันอาจจะกลายเป็นความเสียหาย รัฐบาลจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาด ก็จะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภา ปราศจากการตรวจสอบถ่วงดุลก็กลายเป็นวิกฤตการณ์การเมืองรอบใหม่ขึ้นมาอีกการดำเนินการตามนโยบายของพรรคก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วค่ะทีนี้ เนื่องจากว่ามีพรรคที่มีอุดมการณ์แตกต่างกันมาเป็นรัฐบาลผสม แล้วก็จะกลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยแบ่งปันผลประโยชน์กันตามแต่ละกระทรวงที่กำกับ คุณสมชัยยังบอกอีกนะคะว่าทางออกเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงการเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยยอมลงมติตามเสียงประชาชนทางเดียว แต่ว่าพรรคก้าวไกลเองก็ต้องปรับท่าทีแล้วก็ปรับลดนโยบายที่แข็งกร้าวบ้างในบางเรื่องเพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาเห็นว่าเป็นพรรคที่สุขุม ทางออกที่ดีก็คือการประนีประนอมก็คือการคุยกันนั่นแหละค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจ สาย hardcore ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแบบ พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินสักเท่าไหร่ แต่ว่าหากก้าวไกลเนี่ยยอมรับความจริงว่าการเมืองแล้วก็ความสำเร็จในการบริหารประเทศเนี่ยคือก็จะต้องมีการรุกมีการถอยในจังหวะที่เหมาะสมสำเร็จช้าบ้างแต่ว่าสำเร็จดีกว่าดึงดันผลักดันให้สำเร็จแต่ว่ายากที่จะสำเร็จ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของคุณสมชัยนะคะ
อืมก็คือต้องบอกว่าเรื่องของการมีสวเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกคือถ้าสมมติว่าในกรณีที่รัฐบาล
อืม
มีมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงนะคะตัวคุณสมชัยเองเนี่ยความคิดเห็นก็คือจะบอกว่ามันจะกลายเป็นฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยมันจะมีเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะ
อืม
balance ในเรื่องของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลได้ในการตรวจสอบถ่วงดุลกันอำนาจที่มันมีความพอดีกันเนี่ยมันจะต้องมีสวเป็นตัวกลางคุณสมชัยก็บอกแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ใดๆแล้วแต่เนี่ยคือคุณสมชัยก็บอกว่าอยากให้ทางก้าวไกลเนี่ยก็มีผ่อนมีตึงในบางเรื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของสวเองเนี่ยคุณสมชัยก็บอกว่าก็อยากจะให้มีการพิจารณากันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีหลายฝ่ายละค่ะคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่าการเลือกตั้งของประชาชนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีแต่เรื่องของพรรคก้าวไกลที่ประชาชนเลือกมาทีนี้เนี่ยพอจะต้องมาเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีก
ค่ะ
ก็จะต้องให้สวสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยแหละค่ะมามีการพิจารณาด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
ความหวังต้องบอกว่าความหวังอยู่ที่สวก็เลยมีหลายหน่วยงานหลายกลุ่มใช้คำนี้แล้วกันนะคะที่ออก
ค่ะ อืม